โอ้คิดว่าเป็นเห็ดปวก โอ้เห็ดอะไรเนาะนี่ มาเกิดอยู่ในนี้สองดอก โอ้เห็ดปวกหรือเปล่านี่ ว้าว นี่มันกำลังจะเกิดนะเสือลา กำลังเดิน เสือลากำลังเดิน โอ้ยมันเกิดก่อนสองดอก มันเกิดก่อนสองดอกนะ เอฟ ซี แถวนี้แหละเห็ดเพาะนะ เห็ดเพาะออกแถวนี้ละ เห็ดเพาะจะออกหรือเปล่าเนาะเห็ดอันนี้กำลังเดินละ เห็ดอันนี้กำลังเดินละอุ้ย โอ้มันแตกงอก นี่ แตกงอกเต็มไปหมดเลยคิดว่าเห็ดเพาะ สวัสดีค่ะ
โอ้สวยมากเลยดู
โอ้
เบอร์เบอร์ไปใส่เลยมาแม่
โชคมาแล้ว
นี่ไง
<laughs>
เบื้องหลังนะพี่
สุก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 
เลียดินแลบๆเลย
โอ้
วันนี้สีม่วงฮะ ดูนะคะ เบื้องหลังในการดูอ๋อสิไปแล้วสิไปแล้วบัดนี้สิไปแล้ว
สิได้ฮอด สิไปทางไหน
สิไปแล้วสิไปแล้วโอ้สิไปแล้วบ่
เขาบอกว่าหลบหน่อยหลบหน่อย หลบหน่อยหลบหน่อยเขาบอก
หน่อยแล้วลีกลีกลีกไปแล้วไปแล้ว
นี่บ่ไป
บ่ไปบ่
ยากล้าจับอยู่บ่ยา กล้าจับอยู่บ่
บ่จับแล้วเพิ่นไปทางเพิ่นแหละเนาะจับให้ยังเพิ่นมาให้โชคให้ลีกลีกแม่ลีกแม่เพิ่นมา อันนี้ อืม
จะไปทางไหน
ไปแล้วบ่
ยัง ยังไม่ไปเลยยะ จะไปทางไหน สาธุสาธุ สาธุที่นำโชคมาให้เด้อให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ให้ลูกมีเงินมีทองมีโชคมีลาภเด้อ
สี่หูกับสี่แล้ว
เออแล้ว เอาบอกว่าเขาไปทำหากันเลย
สวัสดีค่ะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เอาบันไดออกก็ได้ ไปนี่ก็ได้เอามาแต่
เยี่ยมเสา
มองเดียวกัน
ตาโต ตาโต กัน ฮะ อิ่วแล้ว การก็นอกอิ่วแล้วก็อิ่วจะเท่าเฮ็ดแล้วเออ ที่บ่เป็นคือการบ่แล้วกันนะอิ่วบ่เบิดล่ะ อะไร อะไร
ก่อน
เอา มีหางเสียง จะเอารถไปทำอะไรครับ
เออเอาเดี๋ยวให้มันมีกันเถอะ
แก่
บ่
ตักดินเอาตักดิน
มา มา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 
นี่เป็นมาตก
ก็ต้องถามมาแล้วมา
มาตักดินดิโอ้ยสนุกมากเลยตักดิน
ตักดิน สนุกมากเลยเล่นดิน
ใช่แอดมินน่ะทำแอดมินน้อยน่ะ
เออ
เออมาเฮ็ดกิน
โอ้ย
ดินมาดิน ดินแล้วดินแล้วดิน ดิน
ดินผมดินแอดมินสุดยอด
อืม
เอามาขุดดินเลยมายืนก่อนให้ยังเสานั่น
เดี๋ยวเจ็บจุกเจ็บจุกก็ได้
แอดมินชอบไปเล่นในไฟ
เอาแม่ครัวมา
มาเลย
เอาแม่ครัวมาตักขึ้นนี่นี่นี่แม่ครัว นะมีแม่ครัวน้อยนี่เด้อ
เขาเอาม่วนดูแป๊บละสามถุงเอาไปเขาดูเขากินเลยเด้อ
เอานั่นเหรอลูกไปหากระป๋องมาใหม่ กระป๋องดีๆตรงนั้นมันไม่มีรูตัก
มันตรงไปตรงนี้ฮะตรงเสร็จแล้ว
เอาตะเกียบกันเด้อ
เอาแล้ว เอาเอาแม่นเอาเอา
นั่นละ ไอ้แม่โคดินนั่นละ
เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะ
ไหนไหนไหน
มาช่วยมาดินี่มาช่วยบอกแม่บอก
นี่ไปกับแม่มาช่วยช่วยช่วยโอ้เออตักเนี่ย
แม่ไป
อันนี้ตักไปใส่แล้ววะ
แม่ไปส่งของ
อันนี้ตัก
แม่บอกว่าแม่ไปเปลี่ยนรองเท้า
เบอร์ ไปไม่อยู่เจ้าแม่มันไป
อันนี้ต้นไหนครับฮะอันนี้ต้นไหน
ขอบคุณเพื่อที่จะทำความ
กาวเสียบกาวเสียบกาวด้วยนะ
สำหรับ
พวก
โมโนชาแนลนะคะ
เสียบใส่กาวด้วยนะ
ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เสียบเสียบไปได้เปลี่ยนไหน
มันต้องเอากระแบะ อันนี้นะจานนะมันตักตัก กระแบะ
จับได้เปลี่ยนประจำ เดี๋ยวว่างไม่สูงเนาะ
มีสองมือกับว่างแต่มีหกมือกับที่ว่างนะ มือ มือขวา ยูทูบ มือซ้าย ติ๊กต็อก มืออีกข้างนึงกันเลี้ยว
ช็อตสิ
ช็อต
มาไปบ้านยักเทือนบ่ เออนั่นละย่าเดี๋ยวไปลงที่ก่อน มันลึกเด็ก
แบง
สี่
แต่ว่าตัวผู้จะบ่งไหน
มันใส่เอง
เออมันห่างงานคือยุ่งโจนะก็ผสมปูน
มักจกหนัก
บ่ลง เบา
มักจกหนักมันจังบ่เมื่อย อืม
สไลด์
ฮะ
มันสไลด์ของพิซซ่า
เจ้าก็จะไปคุดเถียงอะไรก็ได้มันยังลำบาก
สไลด์แกน
จานเจ้าบ่
เออเอาเอามาตักโลดตักแกกันโลดให้
เจ้าก็ไปบัดคุดไงก็ ไปคุดไงก็เราเราจะคุดหน่อยก็เราก็เตียนลงเลยเตียนลงเลยอย่างเดียว
เออไอ้นี่มาภาษาโต๊ะ
เสียงของเขาล้นสูง
นี่เขียนติดกล้องแล้วนู่นแม่นบอกเบอร์โทร
โอ้ยปกติปกติว่าง
หาอะไรเป็นคนเฮ็ดงานน่ะ ไอ้ กันอันศูนย์เขาตัว ไปดูไปซ่อมเขาดูน่ะครับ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 
เร็วตัว
เดี๋ยวผู้ยังกับศูนย์แจ้ง โอเปอเรเตอร์
พูดโอ้เขาผมแจ้งวัฒนะไง
เอาว่าจะยกเลิกไปเลยมาเก็บเอาไปเบิดเลยบ่เอาบ่ใช่เอาซั่นน่ะ ไปป้ายซิดกล่องในพื้นที่เอาขึ้นไปเบิดเลย เดือนหมื่น บอกว่าเป็นหมื่นแล้วที่ได้มาเนี่ยหลายแสนแล้วได้แต่นั่นได้เป็นสองสามปีไปเนี่ย ไปย่าที่บาดเพชรคอนเทนต์กับไอเสือไปเด้อ
สวัสดีค่ะ
เห็นบ่ คอนเทนต์ไอเสือเจ้าไปนี่ กูแล้วคุณไม่ง่ายก่อนมันเตรียมให้เตรียมหน้ากูแล้ว มาเยี่ยมกูแล้ว
ฮะ
ไปจูดคะแนนออกคะแนนหน้าน่ะอัพคะแนนออกคะแนนหน้าไปเลยบาดคอนเทนต์เจ้า เอาเจ้าว่าคอนเทนต์นอกสถานที่เนาะ
เออค่อยไปค่อยไป ไปแล้วก็มาไปแล้วก็มาอยู่นะ
จูดละเด้มือนั้นตายละไป
เนาะ
มันล้มเลย
ไปตัวนั้นแน่มาตัวนี้แน่เนาะประตูประสานเดียว
ไอ้ ปลาดาเบรกไอ้เปรี้ยวมันไอ้เปรี้ยวจอดมันจอดรถอยู่ดีเอา
เกือบได้
เอากุญแจในกระเป๋าหอยดูแต่มันไปปั๊มกุญแจนั่นไง
คนไรคนละไทย เจ้าก็ยังพาทุกคนเอส กาแฟยังไม่แล้วก็มาเอสอันนี้ ส่งดู
เอากุญแจไปปั๊มมาเนี่ยบันม่วงน่ะ เอากระเป๋าไปบ้านนี่
จะบอกวิธีแรกไปปั๊ม ไปปั๊มบริษัทปั๊มอะไรได้
เออเดี๋ยวจะบอกมันดอก
มัดเตอะกันเนี่ย แล้วก็ยังบ้านยัง
เอานะม่วงเอามาซื้อกินนะ
เขาเรามาเจอ
โอ้มะม่วงมัน
มะม่วงมะม่วง
อย่างมันม่วงยาว
มะม่วงยาวฟ้าเหลืองเลย
เราไปใส่กัน
ฮะ
ไม่เห็นที่บ้านจะป่าซุกเหลืองซื่ออยู่
เออ อยู่เพื่อนแม่ยายนางนั่นป๊าดมันสวยค่ะมันม่วงยาวเนาะ
อ๋อมันมันหนาว
เอ็ม เอาลงมาแม่
เรียกไปนี่ละ ปั๊มมาให้สัก
ลงมาทำงานสิคะ
สี่ดอกเด้อ
เร็ว
เอาเอาไปเอาไปนะ ยังไม่ต้องดิ
กินโอวัลตินอยู่
เอาสี่ดอกเด้อ
กินโอวัลติ
มา
มี
นอยู่
มามา
มั้งร้านปั๊มกุญแจมีประมวล
มา
ภาษาเห็น
มาเร็ว
เออก็เสิร์ชหาเบิ้งมามีดอกมั้งเขาเขาน่ะเขาลงในเน็ตอยู่ดอก
ตรงนี้เป็นน้อยไม่เสร็จนะ
เอากุญแจไปปั๊มบ่บ่มันปั๊มไปปั๊มปตทเด้อ
ฝึกปานนั้นก็ไม่ต้องไปเรียนอันเอ็นเทคเอ็นเทคนะอีเทคเอ็นเทคไม่ต้องปั๊มแล้ว ไม่ต้องไปเรียนนะก็ฝึกปานนั้นก็ได้
เอา ในใน
มึงไปรอหาแถวอเมซอนน่ะเขาจะปั๊มมึงนี่ดอก
ในในคอนเซ็ปต์
แต่เขาจะปั๊มเท่าเหรอ
จะได้เสียมานะคะ ไม่ไปแล้วค่ะลูกเออก็ระวัง
โอ้แล้วย้อนประดาเนาะโอ้การ
โอ้ประดา
อุ่นขอต่อบริเก็บไปข่อยได้สูมได้จังไรกระถมขอต่อกันแล้วนะ เอาเสียบใส่หัวพี่เสียบใส่หัวนั่งล่านไปยังบ่หลง เสียบข้าไปเลยนะเอ้ย งานมือเลยบ่ได้เฮ็ดเวียกได้นะมาซองเข้าเลยอ๋อ
ของมันเหรอโอ้
ของมัน
ยาได้เขาเริ่มโมโหหิวโมโหหิวได้ยาได้
อ้าว
กับข้าวกับป้ามาให้และเด้
เออ เออ
โมโหอยู่ก็ต้องกินข้าวเลย
จ้า ทั้งนั้นคานลอยหมดทั้งนั้นนะ
ระวังมันเป็นด้านเดียว
ฮะ
ไม่ใช่
ด้านเดียวนี่บ่
ด้านนี้
ด้านเดียวก็ทั้งหน้าพี่ทั้งนั้นไม่ได้พุทธทั้งนั้นนะ
ทางไหน
ทั้งนั้นได้เข้าแบบทั้งนั้นมันเพราะทั้งนั้นต่ำเออเดี๋ยวหูเนาะลอยฝ่าอยู่ทั้งนี้ มันระดับเดียวกันเลยนั่น คือจะพุทธทั้งพี่ไรทั้งยาอาชีพมันมีทั้งหน้าพี่ละ
เอาที่เรา
เออเดี๋ยวต้องแต่งมันดอกนั่นนะเวลาเขาใส่แบบต้องแต่งมันดอกฟ้าเนี่ยพุทธเป็นแนวทางไปนั่นละ
ทางนี้แม่นอยู่
โอ้ผู้ใดขุดร่องห้องน้ำมื้อนี้ได้เป็นมหาเศรษฐีเด้อ
โอ้สาธุเนาะก็ได้
สา ธุ
เอากายมือมาแล้ว
จะบอกนะ
จ้าซื้อศูนย์เก้าหกศูนย์หก
ไปซื้อบัตรที่เจ้าแค่นี้
กายแล้วประมาณนี้
ไปก็ซื้อ
มือ ลุงซื้ออะไรนะ
สามตัวท้าย
ห้าศูนย์บอก
ออกหนึ่งเจ็ดหก
เออ
ไปซื้อสองเจ็ดหก เสียยาชีดิ
หนึ่งหกเจ็ด ซื้อ
อืมนั่นแหละมันออก ไปซื้อสองหกเจ็ด
เออ
ออกหนึ่งหกเจ็ด
นั่งร้านแต่นี่อยากจะยิงเราโอ้ยมึงก็เนาะ แบบนั่งร้านนี่บ่เกิดประโยชน์จะบ่ได้ง่ายรู้กันดอกว่า
ยาเรารักอยู่เทราบ
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ ถูกเลข
นั่นคือเก่านะเลย